ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณกำลังเปลี่ยน คลิปนี้ถูกส่งมาเพื่อคุณค่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ นี่คือจังหวะที่จักรวาลกำลังจัดระเบียบชีวิตของคุณใหม่ เพราะศุกร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ ดาวเสาร์ครูใหญ่แห่งจักรวาลกำลังขยับพลังงานค่ะ ดาวเสาร์ไม่ใช่ดาวที่ให้ของขวัญแบบ หวานหวานละมุนไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นดาวที่ให้ผลลัพธ์แบบจริง ชัดเจน การย้ายพลังของดาวเสาร์คือการปิดบทเรียนเก่า สิ่งที่ไม่มั่นคงจะถูกเขย่า มันจึงอาจจะแบบรุนแรงสำหรับใครบางคนนะคะ สิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนแท้ของคุณจะค่อยๆหลุดออกไป หลายคนอาจจะรู้สึก เหนื่อยแบบ ไม่มีเหตุผลน่ะ มันเหนื่อย มันอาจ มันรู้สึกล้า มันรู้สึก บอกไม่ถูก เบื่อชีวิตเดิมๆ อะไรที่คุณเคยตื่นเต้น คุณอาจจะรู้สึกเฉยๆกับมัน รู้สึกแบบ ไม่ได้อยากเหมือนเดิมแล้วอะ เออ แปลกๆอะ จนตัวเองต้องกลับมาถามตัวเอง เอ้ย เราเลยเคยรู้สึกตื่นเต้นกับงานนี้ เราเคยรู้สึกกับ เออ ตื่นเต้นกับสังคมนี้ เราเคย ทำไมเราเฉยๆ เออ เราเริ่มเบื่อชีวิตเดิมๆ อยากตัดสินใจครั้งใหญ่ของชีวิตค่ะ อืม มันเริ่มมีพลังที่อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างที่เคย มันอยากทำมานานแล้ว แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไม่กล้าทำ แต่รอบนี้คุณจะกล้าขึ้น คุณจะอยากทำ เออ หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่า ลึกๆในใจมันรู้สึกว่า มันถึงเวลาของเราแล้ว มันถึงเวลาแล้วจริงๆ มันถึงเวลาแล้ว อะไรแบบนี้ค่ะ อืม ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องรบนะคะ แต่มันคือสัญญาณว่าคุณพร้อมจะยืนในพลังงานที่โตขึ้นแล้วค่ะ มันเหมือนพลังงานคุณมันใหญ่ขึ้นขยายขึ้น อ่า พื้นที่เดิมไม่พอรองรับแล้ว อืม พื้นที่เดิมไม่พอรองรับแล้วนะคะ การที่ดาวเสาร์ครูใหญ่ของจักรวาลย้ายมีผลต่อพลังงานโลกและพลังงานมนุษย์ พลังงานโลกช่วงนี้จะสั่นช้าลงแต่ลึกขึ้น หนักแน่นขึ้น ใครที่ดื้อกับการเปลี่ยนแปลงจะรู้สึกหนัก ใครที่ต่อต้านเนาะ แต่ใครที่ยอมรับความจริงจะได้รับความมั่นคงแบบใหม่ที่ไม่ต้องฝืน ถ้าคุณปล่อยวาง ไหลลื่นไปกับกระแสจักรวาล อ่า ไม่ ไม่ต่อต้าน ไม่คัดค้านกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ยอมรับและ อ่า ยอมรับและปรับตัว ยอมรับและปรับตัวนะคะ ทุกอย่างมันจะไหลลื่น แบบไม่ต้องฝืน ความมั่นคงแบบใหม่จะเข้ามาหาคุณ ในจังหวะที่ถูกที่ควรเลยนะคะ วันนี้นะคะ OMARA นะคะ เปิดไพ่ขอพลังงานนะคะ ไพ่ทาโร่สามใบนะคะ เพื่อรับพลังงานจากการย้ายของดาวเสาร์ ไม่ใช่คำทำนายค่ะ แต่เพื่อตั้งเส้นทางใหม่ของจิตวิญญาณคุณค่ะ อืม วันนี้นะคะ ใบแรกคือ Justice Justice เนี่ย บ่งบอกถึงความจริง กฎจักรวาล ความจริงแท้ สมเหตุสมผล มีเหตุมีผล เออ มันคือความรับผิดชอบ มันคือกฎแห่งกรรม มันคือกรรมการกระทำของเราอะ มีเหตุและมีผลมันนะคะ มันหมายถึงสิ่งที่คุณทำมากำลังให้ผลลัพธ์แบบตรงไปตรงมา เรื่องที่ค้างคาจะถูกตัดสินอย่างยุติธรรม อะไรที่มันค้างคามานานหลายปี มีเรื่องมีคดีนานนานมาเนิ่นนานจะถูก เคลียร์ในปีนี้ หลังจากนี้ไปมันจะถูกเคลียร์นะคะ เมื่อครูใหญ่ท่านย้ายนะคะ ไม่มีการหลอกตัวเองได้อีกต่อไป คุณจะไม่สามารถหลอกตัวเองได้แล้วว่า เออ มันก็ได้อยู่แหละ คุณจะไม่รู้สึกอย่างนั้นอีกแล้วนะคะ สิ่งที่คุณอาจจะเจอคือการตัดสินใจครั้งสำคัญ การพูดความจริงที่เคยเลี่ยงมาตลอด คุณจะกล้าพูด การเลือกตัวเองก่อนอย่างมีสติ อย่างมีสติ หมายความว่าคุณจะไม่ได้เลือกด้วยอารมณ์ คุณจะมีสติ มีสมาธิ มีปัญญา คุณจะเลือกตัวเองอย่างนั้นแล้ว คุณจะไม่เลือกด้วยอารมณ์แล้วนะคะ และสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ คือความชัดเจน ทุกสถานะ ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะได้รับความชัดเจน อะไรที่ถูกปิดบังซ่อนเร้น จะถูกเปิดเผย ใจคุณจะนิ่งขึ้น สงบขึ้น การหลุดพ้นจากความสับสนจะเข้ามาแทนที่ เพราะใจคุณหลุดนิ่ง นิ่งแล้วไง มันก็เลยหลุดพ้นจากความสับสน คุณจะรู้แล้วว่ามันไม่จริง อ่า มันไม่จริงนะคะ ต่อไป The Death นะคะ เห็นไหม เส้นทางใหม่กำลังมาแล้ว The Death นี่คือไพ่ที่ดีนะ คือการจบเพื่อเกิดใหม่นะ เออ เส้นทางแห่งสายรุ้งเลย ว้าว พลังดาวเสาร์นะคะ คือการปิดบทเรียนเก่า อืม พลังของดาวเสาร์คือการปลดบทเรียนเก่า มันหมายความว่าบางอย่างต้องจบอะ ไม่ใช่เพราะว่ามันล้มเหลวนะคะ แต่มันทำหน้าที่ของมันครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว อะไรที่มันจบไปจากเรา คือเขาทำหน้าที่ของเขาจบแล้ว จึงต้องไปจากเราไม่ว่าคน ผู้คนสถานการณ์งาน หรืออะไรก็แล้วแต่ เขาทำหน้าที่จบแล้ว อย่างสมบูรณ์ด้วยนะคะ สิ่งที่คุณอาจจะเจอคือการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน บางคนตกใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น มันไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตมันเลย อยู่มาสิบสี่สิบปี ไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้เลย ตกใจกลัว ไม่เป็นตัวของตัวเอง จงมีสติ เพราะมันจะเกิดแบบฉับพลันนะคะ แล้วก็ อืม บางคน เคยมีเหตุการณ์แบบอุปสรรคแต่มันไม่เคยยุ่งยากขนาดนี้มาก่อน มันไม่เคยแบบโอ้โหขนาดนี้เลย ก็จะเกิดขึ้นนะคะ จะเกิดการปล่อยผู้คนออกไปจากชีวิตเรา งานเก่าความคิดเก่านะคะ คุณจะว่าง ว่างจิตว่างใจหรือว่างงานชั่วคราวอย่าตกใจ อย่าตกใจไม่ต้องกลัวค่ะ นิ่งมีสตินะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ และสิ่งที่คุณจะได้รับคืออิสระ freedom คุณจะมีพื้นที่ใหม่ให้กับพลังงานชีวิตที่มันตรงกับพลังงานชีวิตคุณ ตัวตนคุณจะเบากว่าเดิมค่ะ ตัวตนคุณจะเบากว่าเดิม เพราะมันไม่ได้แบกภาระหนักอึ้งแล้ว อืมนะคะ ไปต่อไปเลยค่ะ เวลาจะหมด เอาขอตบรางวัลให้หน่อย The World ค่ะ โอ้โห แล้วไพ่สวยมากดูสิ เธอโรดเด่น เธอมีความสุข เธอ fulfill มากๆเลยนะคะ ไพ่สวยมากเลยนะคะ สายรุ้งนะคะ เอ่อ พลังดาวเสาร์นะคะ สิ่งนี้บ่งบอกถึงความสำเร็จระยะยาว The World นะคะ คุณกำลังปิดวงจรหนึ่ง เพื่อก้าวสู่ระดับใหม่ของชีวิต เพื่อก้าวสู่ระดับพลังงานใหม่ของชีวิตนะคะ สิ่งที่คุณอาจจะเจอ สิ่งที่คุณอาจจะเจอคือ โอกาสใหม่ สถานที่ใหม่ สังคมใหม่ ผู้คนใหม่ อาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยเจอ บางคนไม่เคยเดินทาง เอ่อ ต่างประเทศ คุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศ ไปใช้ชีวิตในต่างแดน ไปอาจจะไปหาคนรัก ไปเปิดโอกาสตัวเอง ไปเที่ยวในที่ที่ใหม่ๆ ไปเจอสังคมใหม่ ผู้คนใหม่ สถานการณ์ใหม่ แต่ดีกว่าเดิม อ่า คุณจะได้รับ คุณจะเป็นที่ยอมรับกับสังคมใหม่ พื้นที่ใหม่ อะไรใหม่ๆ คุณจะเกิดการยอมรับเกิดขึ้นมา และคุณจะรู้สึกลึกๆในจิตใจว่า ในหัวใจ ในก้นลึกของจิตใจว่า ฉันมาถูกทางแล้ว ว้าว สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ คือความมั่นคง มั่งคั่ง ความภูมิใจในตัวเอง การเชื่อมต่อกับจักรวาลอย่างแท้จริง คุณจะรู้ว่าคุณคือ จิตดวงเดียวกับจักรวาล คือคุณคือส่วนหนึ่งของจักรวาล คุณจะเชื่อมต่อกับ Spirit Guide ของคุณ คุณจะเชื่อมต่อกับ Higher Self ของคุณ คุณจะเชื่อมต่อพลังภายในของคุณ คุณจะเชื่อมต่อกับตัวตนสูงสุดของคุณ อย่างแท้จริง นะคะ พลังดาวเสาร์และพลังของ ไพ่ทาโร่นะคะ สามใบนี้นะคะ กำลังบอกคุณว่า เมื่อดาวเสาร์ขยับ จักรวาลจะไม่ถามคุณว่าอยากเปลี่ยนไหม แต่จะถามว่า คุณพร้อมรับชีวิตที่จริงกว่าเดิมหรือยังคะ พลังงานนี้ไม่ได้มาเพื่อทดสอบคุณนะคะ แต่มาเพื่อพาคุณไปสู่ตัวตนที่มั่นคงกว่าเดิม และถ้าคุณรู้สึกว่า คุณพร้อมแล้ว ฉันยอมรับการเปลี่ยนแปลง และพร้อมยืนในพลังที่แท้จริงของตัวเอง รักทุกคนค่ะ